สยบทุกข่าวเม้าท์ คู่รักขวัญใจชาวเน็ตสวีทหวานทำเอฟซีฟินจิกหมอน ตั้งแต่เปิดตัวคบหาเป็นแฟนกันก็โดนกระแสดราม่าโจมตีมาตลอดสำหรับคู่รักเบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาววีรบุรุษเหรียญทอง สมรักษ์ คำสิงห์ และพระเอกหนุ่มสุดฮอตตงตง กฤษกร ทั้งกระแสคู่รักคอนเทนต์ คู่รักเลิกเงียบบ้าง ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่ารักกันเหมือนดีเหมือนเดิม อย่างล่าสุดก็ตอกย้ำรักหวานด้วยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มตงตง ที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว พร้อมข้อความอวยพรสุดหวานว่า Happy Birthday My ตงตง สุขสันต์วันเกิดพี่ตงตง เป็นทางการค่ะ ลงช้าสุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีที่ผิดพลาดก็ทิ้งมันไป แก่ขึ้นอีกปีแล้ว ปีนี้เริ่มใหม่ทำใหม่ขอมีแต่สิ่งดีๆ ดีๆ ยิ่งขึ้นไปนะคะ รักพี่นะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์ คอมเมนต์อวยพรกันสนั่นไอจี